สวัสดีครับ มาพบกับโบ๊ทเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาพบกันในรายการโบ๊ตบุกบ้านครับผม EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราห่างหายกันไปนานถึง 6 เดือน วันนี้เรากลับมาแล้วครับด้วยสถานการณ์ในตอนนี้มันไม่ปกติก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย วันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของเฟอร์นิเจอร์มูลค่าหลักครึ่งล้าน เป็นสินค้า pre-order นะครับใช้เวลาผลิตเนี่ยนานกว่า 3 เดือนกันเลยทีเดียว ชุดนี้เนี่ยใช้รถประมาณ 3 คันนะครับในการขนในการเคลื่อนย้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายทางกันดีกว่าว่า พอไปถึงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าเฟอร์ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะเข้าบ้านลูกค้ายังไง ไปวางแล้วจะเกิดปัญหาอะไรไหม เดี๋ยวเดินทางไปดูกันเลยครับ และเราก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับบ้านคุณลูกค้าที่หนองจอกครับซึ่งก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับจากที่ร้านนะครับใช้เวลาเดินทางมา1ชั่วโมงครึ่งนะครับก็มาถึงแล้วแต่บอกเลยว่าบ้านคุณลูกค้าเนี่ยใหญ่อลังการสวยมากๆครับผมและที่สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เรานำมาส่งแต่บอกเลยว่าชุดนี้มูลค่าครึ่งล้านเลยทีเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ด้านหลังของโบ๊ทนี่นะครับก็คือทีมงานเนี่ยกำลังยกสินค้าลงจากรถแล้วก็มีการ QC นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้มีการถ่าย insert เพิ่มเติมกันเดี๋ยวจะได้ดูว่าเวลาเราส่งของมาลูกค้าเนี่ยขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เรามีการ QC เรามีการแกะยังไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวตอนนี้ได้เลยครับผม บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่ทางเราเนี่ยจะนำเฟอร์นิเจอร์มาวางนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยโบ๊ทได้มีการมาวัดหน้างานมาวัดขนาดไว้ก่อนแล้วนะครับซึ่งทำไมต้องมาวัดเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอะไรวางยังไงตรงไหนตรงนี้เนี่ยเป็นบริการพิเศษที่ทางเราเนี่ยดูแลลูกค้าทุกท่านเลยครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจร่มไทรเฟอร์นิเจอร์ของเราเลยนะครับบริการนี้เป็นบริการที่ฟรีด้วยนะครับผม ไปหนึ่งวันเต็มๆนะครับสำหรับการมาถ่ายรายการโบ๊ตบุกบ้านครับฝากติดตามครับแล้วก็ใน Facebook ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับและเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำกันที่ไหนยังไงฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้โบ๊ทไปแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมไปแล้วสวัสดีครับ ทีมงานเราทุ่มเทกันแบบนี้แล้วครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย